เคยหรือเปล่าคะซื้อน้ำหอมขวดใหญ่มาแล้วแช่ตู้ไว้ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องเลย เสียดายเนอะจะด้วยว่าเบื่อกลิ่นหรือว่าอยากมีกลิ่นอื่นลองใช้ใหม่แต่ว่าโหซื้อขวดใหญ่มาแล้วจะซื้อขวดที่2ก็เงินไม่พอแล้ว มาลองดูนี่เลยค่ะกับน้ำหอมจิ๋วน้ำหอมมินินะคะพวกนี้นะคะเป็นน้ำหอมขนาดทดลองของแท้แน่นอนนะคะ ราคาหลักร้อยหอมหลักหมื่น คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ถามว่าใช้ได้นานแค่ไหนเห็นจิ๋วๆแบบนี้ใช้ทุกวันใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเบื่อขึ้นมาคุณก็สามารถสลับไปเปลี่ยน ใช้ยี่ห้อหนึ่งก็ได้เลย หรือถ้าว่าใช้แล้วติดใจนะคะ ก็สามารถซื้อขวดใหญ่มาใช้ต่อได้อีก หรือจะพกน้ำหอมจิ๋วพกพาไปด้วยกับคุณทุกที่เลยก็ได้นะคะ เติมความหอมได้ระหว่างวันอีกด้วย 3 ตัวนี้เกดขอแนะนำนะคะ กับ Marry Me Sheer แล้วก็ Dapage ค่ะ แนวหอมสะอาดใสๆทั้ง 3 ตัวเลยวัยรุ่นชอบแน่นอนค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ แวะไปตามกันที่ TikTok Shop โดยพลัน แนะนำซื้อ 3 ขวด 999 บาทเท่านั้นค่ะ หอมไปนานหลายเดือนเลยนะ